สวัสดีครับวันนี้เราพบกับวัตถุมงคลของ หลวงพ่อโสธรนะครับณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลป์ทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแขวคาดธัมมังแขวคาดสังฆังแขวคาดสัตตูพานวินาศสันติครับขอให้ทุกท่านที่บูชาองค์หลวงพ่อโสธรขอให้ ศัตรูภัยผ่านวินาศสันติครับวันนี้เราพบกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อโสธรรุ่น ย้อนยุคสร้างพระอุโบสถปีสองห้าสี่ศูนย์ครับ อันนี้เป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ สำหรับรุ่นนี้ก็มีทั้งเหรียญรูปหล่อแล้วก็ ลอยองค์นะครับแล้วก็พิมพ์แปดเหลี่ยมต่างๆนะลูกนี้หลายพิมพ์หรือว่าอีกหนึ่งอย่างที่คนเรียกคือรุ่นเชษฐานะครับเนื่องจากพลเอกเชษฐาฐานะจาโรครับ เป็นประธานจัดสร้างในรุ่นนี้ครับรุ่นนี้มีหลากหลายเนื้อเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปชมกับ จำนวนการจัดสร้างต่างๆที่ผมหาข้อมูลให้เพื่อนพี่ๆมานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ สำหรับรุ่นนี้มีทุกเนื้อเลยนะครับทั้งเนื้อทองคำ เนื้อเงินนะครับมาดูเนื้อทองคำก่อนโอ้โหนี่นี่นี่ โอ้โหเรามาดูกันครับเรามาดูกันนะสำหรับเนื้อทองคำนะครับ ผมขอย้ายย้ายไฟนิดนึงโอ้โห มาดูให้เห็นกันจะๆเลยนะ มาดูครับความสวยของเนื้อทองคำนะครับ ของเนื้อทองคำนะนี่ครับเนื้อทองคำนะจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ ประมาณ สามหมื่น องค์นะครับเนื้อทองคำนะมีทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะครับกล่องก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่สีเขียวและพร้อมใบรับรองการผลิตนะด้านหน้าก็เป็นตาสัญลักษณ์พอปลออย่างนี้เลยนะครับด้านหน้าเป็นตาสัญลักษณ์พอปลอนะนะครับนี่ส่วนด้านหลัง นี่ครับอันนี้อยู่บัตรรับรองการผลิตก็จะเป็นสีนี้นะครับบัตรรับรองการผลิตก็จะเป็นบัตรสีเขียวนะครับแล้วก็จะมีใต้ฐานตอกเลขโค้ดเป็นเลข อาราบิกนะครับเขียนว่าพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทรานะครับส่วนด้านหลังก็เป็นตาสัญลักษณ์ของราชห้าสิบพรรษานะครับของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับส่วนเนื้ออื่นก็ยังมีเนื้อเงินใช่ไหมครับเนื้อเงินต่อก้นก็เป็นเลขอาราบิกเช่นเดียวกันเนื้อเงินจะสร้างประมาณ ห้าหมื่น องค์นะครับประมาณ ห้าหมื่น นะนะครับเนื้อเงินนะครับอันนี้เป็นเนื้อของ สาม เค ก็มีนี่ สาม เค นะครับ สาม เค ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับนี่ สาม เค ความสวยของ สาม เค สาม เค ก็มีใบรับรองการผลิตเช่นเดียวกันนะครับส่วนเนื้อเงินเนื้อเงินบริสุทธิ์นี่ครับขัดเงานะครับเนื้อเงินขัดเงานี่เนื้อเงินนะครับ รุ่นนี้เรียกรุ่นว่ารุ่นเชษฐานะครับมีทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะนะครับเนื้อทองคำก็มีทุกเนื้อเหมือนกันนะครับส่วนต่อก้นก็เป็นเลขเหมือนกันนะครับนี่ นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้ถ้าใครที่ว่าเนื้อเงินแพงเนื้อทองคำแพงก็ลองเช่าหากับเนื้อ นี่ครับเนื้อทองแดงครับหรือว่าเนื้อโลหะรมดำนะ เขาจะเขียนว่าเนื้อโลหะรมดำนะครับส่วนเนื้อโลหะรมดำเนี่ย โอ้โหดูครับเนื้อโลหะรมดำเนี่ยโอ้โหดูครับเหรียญจริงเป็นไงตาพอพอปลอนี่ชัดไหมชัดมากนะดูดิครับ นี่ทาปนี่ครับองค์นี่โอ้โหดูครับ องค์จริงนะเดี๋ยวผมดูสูงประมาณเท่าไหร่นะ สามเซนใช่ไหมครับเดี๋ยวดูนะสามเซนหรือเปล่า สามเซนใช่ไหม นี่ครับสูงประมาณสามเซนนะครับขนาดสามเซนนะ ก็เป็นขนาดกำลังดีเลยครับนี่ครับหน้าตาหลวงพ่อนี่ชัดหมดนะครับเมื่อกี้ดูรูปใหญ่แล้วนะนี่ดูองค์จริงครับส่วนเนื้อโลหะลงดำเนี่ยต่อโค้ดตัวหน้าตัวเดียวเลยนะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พิธีดีนะครับ วัตถุประสงค์ดีนะครับใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้กับหลวงพ่อโสธรรุ่น สร้างอุโบสถย้อนยุคปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับรุ่นนี้ก็หรือว่าอีกอย่างเขาเรียกรุ่นเชษฐานะครับก็ ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับขอให้ เพื่อนๆและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญครับสวัสดีครับ